สวัสดีค่ะ เจอกับสายแดกอีกแล้วนะคะ แดกเหมือนเดิม <laughs> กินข้าวเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งเช็คเสียงนิดนึงนะคะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ ลืมเตะเนี่ย สวัสดีนะคะ กินข้าวกันหรือยัง วันนี้นะคะสายแดกทำอาหารลาวๆนะคะ หมกหน่อไม้เนาะหมกหน่อไม้หมกหม้อนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
สวัสดีนะคะ
โอเคค่ะ เมาท์มอยกันหน่อยนะคะ อยู่ไหนเอ่ย กินข้าวจะกินข้าวเนาะก่อนเราจะกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามากินรีเวิร์ดไวน์กันก่อนนะคะ ตอนท้องว่างเนาะ เหลือ2กล่องเอ้ย2ซองนะคะ ของแม่ค้า หมดแล้วต้องสั่งนะคะ กินตอนท้องว่างเนาะเรายังไม่ได้กินข้าว นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ชงกับน้ำเย็นนะคะ เมื่อไหร่จะได้ออกไปข้างนอกเนาะ อยากไปข้างนอกบ้างแล้วเนาะอยากพา ไปดู ร้านอาหารอะไรอย่างนี้เนาะเขายังไม่เปิดกันแบบ ถาวรอ่ะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอะค่ะเขาก็กลัวกันเนาะพวก ขายของอะ พวกร้านอาหารอะไรแถวนี้นะคะ นี่หมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้นี่ค่ะใส่หมูสามชั้นนะคะ หมกหน่อไม้ก็คล้ายๆกับทำแกงเปิดนะคะแต่ว่าเราจะ ใส่น้ำใบยะนางน้อยกว่านะคะ แล้วก็หมกแล้วก็ใส่หมูนะคะ จะมีกลิ่นหอมของตะไคร้เนาะ ใบมะกรูด ก่อนนะคะ นอนกลางวันกันหรือยังเนาะ นี่ค่ะ นี่รีเวิร์ดไวนะคะ1ซอง15 กรัมเนาะ ก่อนที่ ท้องเราว่างนะคะเราก็กินนะคะ กินตอนท้องว่างเนาะ เรามาโซ้ยกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะข้าวเหนียวนะคะสายแดกก็กินข้าวเหนียวบ้างข้าวสวยบ้างนะคะแต่กินข้าวเหนียวเนี่ยจะอิ่มไวนะคะแป๊บเดียวก็อิ่มนะกินข้าวเหนียวไม่รู้เป็นอะไรนะคะลูกลาวแท้นะแต่ว่ากินข้าวเหนียวอ่ะกินทีไรกินไม่ได้เยอะ นะคะแต่กินบ่อย กินแป๊บเดียวก็อิ่มอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะข้าวเหนียวหอมมากข้าวเหนียวใหม่นะคะ สายแดกซื้อที่ตลาดเนาะ โซ้ยนะคะใช้มือนะคะ เนี่ยค่ะพริกนะคะพริกโดดเนาะเขาเรียกพริกกะเหรี่ยง มันจะเข้ากันนะคะกับซุปหน่อไม้นะคะกับหมกหน่อไม้ สวัสดีจ้า คุณปัญญาพรนะคะมาเราโซ้ยกันนะคะ แล้วก็ แจ่วปลาร้าเป็นตอนเลยนะคะ น้ำกินไม่ค่อยได้แต่กินเป็นตอน <laughs> กินกับเขือแตงนะคะ มาจ้า อร่อยอร่อย ทำเองอร่อยเองนะคะ หน่อไม้นะ เห็นหมูสามชั้นก่อน กินข้าวกับอะไรเอ่ยกินหรือยัง มันเข้ากันจริงๆนะ ซุปหน่อไม้กับหมูสามชั้นเนี่ย พริก เผ็ด <laughs> กิน ข้าวเหนียวนะกินไม่ได้เยอะ ดูนะว่าจะกินได้เยอะไหม ของโปรดด้วย กินแบบบ้านๆลาวๆเรานะคะวันนี้นะคะ อันนี้ลูกสาวไม่กินด้วยนะ หมกหน่อไม้ ทำก๋วยจั๊บยวนให้เขา ถ้าไม่ได้กินจะชวนกินด้วยกันนะคะตอนนี้เพจเขาก็ปล่อยให้เราแบบ ไลฟ์สดคู่กันได้นะคะคุณปิญญพร สะดวกบอกนะคะวันไหนจะไลฟ์คู่กันนะ สาวขอนแก่นนะคะ ไลฟ์คู่กันไปเลยนะคะกินแข่งกันนะคะ พริกโดด เจอไปเมื่อกี้น้ำลายเอ้ยน้ำลายว่าน้ำตาไหล พร้อมใช่ไหม วันนี้เลยรู้เปล่า วันนี้เลยไหม กินหลายคำเลย นะใบมะกรูดนะหอมมาก ใบมะกรูดเนี่ย พอดี ลุงเขาเอามาจากต่างจังหวัดนะหอมมากเลยอ่ะ แล้วมันใบเล็กมันไม่เหมือนใบใหญ่ๆเหมือนที่กรุงเทพเนาะ ใบเล็กๆอ่ะหอม แล้วก็ใบไม่เรียบอ่ะ เหมือนที่บ้านแหละเหมือนที่เวียงจันทร์ก็เป็นอย่างนี้ใบมันจะไม่เรียบแต่มันหอมมากนะคะ อะไรนะ ไม่ตอนนี้จะ พริกนะ เผ็ดมากนะพริกกะเหรี่ยง แต่อร่อยนะ ถ้าตอนนี้จะกดเลยอ่ะอยากลองอยู่เหมือนกัน ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพจ เห็นละเห็นตอนที่นี่ ก็คือเวลาเราไลฟ์แล้วอ่ะเราถึงจะเห็นนะคะว่าตรงเนี้ยมันเชิญเพื่อนมาไลฟ์สดกับเราได้เนาะ วันนี้ทำอร่อยนะคะ ก็ สายแดกได้มา2อย่างนะคะเมื่อวานนะคะเป็นหน่อไม้สดนะคะหน่อไม้นี่นะคะแล้วก็ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนี่ต้องตำเนาะ เหมือนกับซุปหน่อไม้แต่เราจะกินตำลองดูนะเดี๋ยวลองดู ใส่ใบขิง กินอะไรที่แบบเผ็ดร้อนอะ ใส่แดก ตอนไหนว่างบอกนะคะ ตอนเที่ยงไหมเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวตอนบ่ายไหมตอนนี้เที่ยงแล้ว กินเยอะวันนี้กินเยอะนะข้าวเหนียว หน่อไม้ข้าวสดนะ เดี๋ยวบอกอีกทีได้จ้ะ สงสัยบรรทม วันนี้วันพระ สายแดกตื่นเช้าหน่อยนะคะ พริก ฝนตกค่ะ คุณปียพรบ้านคุณฝนตกไหม ฝนตก กินข้าวท่ามกลางฝนตกนะคะสุดยอดเลย ฝนตกฝนตก ดีใจนะคะเวลาฝนตก จะได้นอนสบาย เหรอ ได้ยินไหมได้ยินเสียงฝนปะ เนี่ยเริ่มแรงแล้ว น่าจะไปหาคุณแล้วล่ะนะเดี๋ยวมันก็ไหลไป ได้ยินไหมเอ่ยฝนตก แรงอยู่นะ แรงอยู่ นั่นแหละจะตกอยู่ตกแรงอยู่ตอนนี้ หอมมากเลย หอมใบมะกรูดนะ หมกหน่อไม้น่ะต้องใส่พริกกะเหรี่ยงเท่านั้นนะสำหรับสายแดก มันจะเข้ากันมาก หน่อไม้เขาก็สดนะคะ เขาหั่นสวยด้วยหน่อไม้ บางเจ้าแบบละเอียดเกินนะคะเหมือนเส้นมะละกอเหมือนที่เราจะตำส้มตำเหมือนกันนะ สายแดกก็ไม่ชอบแบบนั้น ชอบแบบนี้ เนี่ยแบบบ้านๆเรา เริ่มรู้สึกได้แล้วค่ะว่าจะอิ่ม <laughs> กินข้าวเหนียวมันกินไม่ได้เยอะไม่รู้เป็นอะไร แต่ก็ถือว่าเยอะนะ วันนี้เนาะถือว่าเยอะ เดี๋ยวก่อน แขกไม่ได้รับเชิญนะคะ พอเรากินข้าวเขาจะเรียกร้องกับข้าวเขาก็มีข้างนอก เหนียวนะคะ คำสุดท้ายสองคำสุดท้าย ไม่ไหวอิ่ม นะคะ สงสัยจะนอนละสายแดกนะคะพอแดกเสร็จนะเพราะว่าฝนก็ตกนะ แล้วก็อิ่มข้าวเหนียว <laughs> ตาได้ยินเสียงไหม ฟ้า <laughs> ฟ้ามองหน้า ฟ้าใสมองหน้า ฟ้าดัง ฟ้าคำราม อยู่ปั๊บเลยทีนี้ อิ่มนะคะ อิ่ม สายแดกกินข้าวเหนียวไม่ได้เยอะ นี่ค่ะรีเวิร์ดไวนะคะบำรุงผิวพรรณเนาะแล้วก็ ช่วยในเรื่อง ฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ ใครที่แบบว่าเมนเริ่มจะหมดแล้วอะไรเงี้ยไปบำรุงเขาหน่อยเนาะบำรุงผิวพรรณเวลาผู้หญิงเรานะคะเวลาเมนไม่มาเนาะ เวลาเมนหายนะคะอย่างพี่ๆเขา คือแบบว่าฮอร์โมนจะเปลี่ยนนะคะแบบว่าผิวพรรณแห้งนะคะ หน้าตาก็ไม่ผ่องใสเนาะจะมีสิวมีฝ้าขึ้นมาทันทีเลยนะคะนี่เลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ รีเวิร์ดไวนะคะรีเวิร์ดไว กล่องหนึ่งมี10ซองนะคะ วันนี้สายแดกกินแบบว่าแก้วไวน์นะคะ กินแบบผู้ดี แต่ว่าจกอาหารนะคะ วันนี้ จกข้าวเหนียวนะคะ โอ้โห เสียงดังมากเลย คุณปิยพร แต่สายแดกต้องนอนแล้วแหละ เพราะว่าอยากเจออากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ 1,000 คนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะ